ขึ้นชื่อว่าของแห้ง ของแห้งนี่พี่น้องคิดฮอดอิหยังจ้ะ เป็นกับแกล้มชั้นดี นี่ล่ะพี่น้องปลาหมึกแห้งจ้า ขออนุญาตพ่อค้าถ่ายเรียบร้อยแล้ว พ่อค้าหล่อหล่อจ้า เป็นจั่งใดปลาหมึกสี่ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะพ่อค้ารูปหล่อถามว่า
ค่ะ
กินอิ่มไหมพี่ ว่าซั้นเอาแค่สี่ตัวไปก่อนค่ะกรุบๆนะคะ หลังจากนั้นพ่อค้าก็บ่รอช้าเอาไปค้างไฟเลยจ้า เป็นถ่านแบบไฟฟ้าชนิดดีเลย กำลังไหม้แล้ว หอมบ่หอมไปฮอดบ้านพี่บ้านน้องบ่ค่ะ กับแกล้มต้องเข้าแล้วนะคะทุกคนพ่อค้ารูปหล่อแน่บ่ได้เด้
เห็นพ่อ
<laughs> สิเบิ้ลสิเบิ้ลสิเอาอีกสองร้อยพ่อเลยบอกว่าย้านกินบ่เบิดว่าซั่นหลังจากปิ้งแล้วแล้วพ่อค้าก็มาอิ่วแบบนี้เลยจ้ะอิ่วก็คือเครื่องอิ่วเครื่องทับเฮ็ดให้ละเอียดเฮ็ดให้ยำง่ายจ้ะพี่น้องค้าบางคนน่ะ
พ่อ
เพิ่นอิ่วได้ยาวยาวเด้พี่น้องหมึกตัวหนึ่งนี่อิ่วได้แปดกิโลก็มี แต่ว่าอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้เคยเห็นดอกจ้า อันนี้ก็อิ่วได้เกือบไม้บรรทัดหนึ่ง โอ้โห น่ากินไหมทุกคน กว่าสิอิ่วแล้วสี่ตัวใช้เวลาประมาณเกือบสามนาที อุ๋งอิ๋งก็เลยเพิ่มความเร็วสปีด ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้น้ำลายไหลไปนำกันเลยหมึกแห้งนี่มีตำนานเด้พี่น้อง
ปลา
สมัยก่อนนี่หากินยากเด้ อยู่นำบ้านนอกเฮาสมัยนี้มาอยู่ใกล้ทะเล
แต่
อยู่ติดทะเลระยองชลบุรี เลยได้กินปลาหมึกดู๋ๆจ้า
เชฟแซมชิมให้หน่อยค่ะ ของโปรดเชฟแซม คุยก่อน โอ้โห ร้อนไหม อ้าวโยนไปไหนเนี่ย เอา ดูหน้าดูหน้า อร่อยไหม เนี่ย <laughs> ไปแล้ว